ครับวันนี้ ผมมานั่งเล่นหมากรุกนะแล้วก็จะมาเล่าว่าตอนเด็กๆนี่ผมซ้อมหมากรุกนะยังไงนะวันละกี่ชั่วโมงหรือยังไงแล้ว ถึงเก่งได้เนาะ ต้องบอกกันว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเกมอะไรสนุกสนานมากมายนะครับ ก็หมากรุกก็ถือว่าเป็นเกมอย่างหนึ่งนะที่เล่นแล้วก็สนุกด้วยนะครับเพราะว่าผมยังทันอยู่ในยุคที่ อะไรนะ มีเล่นตีจับเล่นอะไรแบบว่าเล่นแบบเด็กๆอะครับแล้วก็ยังทันอยู่ในยุคแบบ โอ้แปะแข็งเนาะวิ่งวิ่งไล่จับอะไรอย่างเงี้ยครับ คือยังทันหมดเลยนะ เพราะว่า ก็เลยแบบเกมออนไลน์ก็ยังไม่สนุกแบบนี้เนาะตอนนั้นก็เต็มที่ก็จะมีเกม PlayStation นะเกมบอยแค่นั้นนะ เกมออนไลน์ก็จะมี Ragnarok อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่สนุกมากก็เลยการความสนใจก็เลยไม่ถูกแบ่งไปมากนะครับ ทีนี้เราจะมาเล่าว่า ถ้าจะเก่งหมากรุกเนี่ยเก่งเกมเนี่ยครับจะต้องใช้เวลา มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรอครับ ผมคิดว่านะครับ ตอนนั้นนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ ซ้อมอยู่ประมาณ ก็ซ้อมแบบ อาจจะวันละ 1-2 ชั่วโมงแค่นั้นนะครับไม่ได้ซ้อมมากนะครับแล้วก็ถามว่าต้องเล่นเกมช้าหรือเกมเร็วเกมเร็วนะครับเพราะว่าเกมช้า กว่าจะได้จำนวนเกมในคลังสมองเราให้มันมากเพียงพอที่จะเก่งก็คงจะต้องแก่มากครับเพราะว่า เกมช้ากว่าเกมหนึ่งจะจบกันนานเนาะแต่เกมเร็วก็คือแบบเราก็ต้องแบบว่ารู้ตัวเองนะว่าเราเล่นไปเพื่ออะไรนะครับเราก็จะเน้นต้องเล่นเน้นเอาแต้มไม่ได้แบบว่าเน้นเอาแบบเวลาขนาดนั้นนะครับคือบางทีผมก็มีแพ้เวลานะพูดกันตรงๆนะก็มีเหมือนกันนะครับแต่ก็มันไม่ใช่สาระสำคัญนะครับสาระสำคัญคือว่า เราได้ฝึกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะ จริงๆเกมเร็วถือเป็นเครื่องมือที่ดีอันดับต้นๆเลยนะครับดีกว่าเกมช้าเยอะนะครับ เกมช้านี่คือสุดท้ายอ่ะเกมช้านี่ละเอียดกว่าแต่ว่า เวลาในชีวิตมีจำกัดเนาะแล้วก็การจะมานั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ <laughs> มันก็จะต้อง balance กันเนาะฉะนั้นเกมช้าก็เลยเป็นเกมเร็วก็เลยเป็นคำตอบที่ดีเนาะ แล้วก็การอ่านตำราก็ต้องอ่านให้หลากหลายนะแล้วก็ ผมต้องบอกว่า ครูที่ดีที่สุดก็คือตัวเองเนาะคือเราเรียนรู้แนวทาง จากคนที่เคยผ่านมาก่อนนั้นดีแล้วนะครับแต่ว่า เราแต่ก็ต้องเชื่อว่าความรู้ในยุคอดีตคนในปัจจุบันจะต้องเก่งกว่าคนในอดีตเสมอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบอย่าเชื่อทั้งหมดนะ แล้วก็ พูดง่ายๆก็คือพยายามหาจุดผิดพลาดว่า เราต้องตั้งข้อสงสัยบ้างนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้หรือว่าอะไรมันจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับมันก็จะทำให้เราพัฒนาได้เร็วเนาะ ครับซึ่งถ้า เราถ้าอาจารย์เขาเปิดใจที่จะรับฟังก็เราก็ ลูกศิษย์ก็จะได้ประโยชน์เต็มที่เนาะหรือแม้กระทั่งตำราอย่างเงี้ยด้วยยุคนี้เนาะเรามี engine นะบางทีอ่ะ มันก็เป็นไปได้นะที่แบบบางทีคนที่แบบแม้จะเก่งมากแต่บางทีก็เป็นเรื่องของรายละเอียดบางทีก็ทำคอร์สทำหนังสือแต่อาจจะมีจุดผิดพลาดซึ่งถ้าเราเชื่อเนี่ยนะเราจบเลย เราจะไม่มีวันเก่งหมากรุกเลยก็เป็นไปได้นะครับแบบคือถ้าเราเชื่อไปโดยที่บางทีเขาไม่ได้แกล้งนะแต่บางทีมันพลาดจริงๆเนาะแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาพลาดนะ มันก็ นะ ใช่ครับแล้วก็ต้องดูว่าเราก็ต้องตามเทรนด์โลกหลายๆอย่างครับผมว่ามันก็เหมือนศาสตร์ทั่วไปเนาะคือเราก็ต้องตามเทรนด์ว่า ในยุคนี้เนี่ยเขายังเล่นรูปนี้แล้วมันยัง work อยู่ไหม ถ้ามันไม่ work แล้ว เราทำไงดี ต้องเปลี่ยนไหมอย่างสมัยก่อนเนี่ยเดินมายุ่งขวาโคนก้าวร้าวเนี่ย ชนะแน่นอน 100% เนาะตอนนี้เดินไปสิเดินไปก็เสมอนะครับ ไม่ชนะหรอกนะครับโดนแก้ด้วยเรือ AI ก็จบแล้วนะครับ ส่วนการแข่งก็ ถ้าเก่งได้ก็ต้องไปแบกน้ำหนักไปเล่นรุ่นผู้ใหญ่นะครับเพราะว่ารุ่นเด็กก็ดีครับแต่ว่าถ้าเราจะแบบว่า เราจะแบบพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องพยายาม เรียนรู้แบบก้าวกระโดดเนาะต้องกล้าที่จะแบกน้ำหนักนะครับแบกน้ำหนักไปเล่นรุ่นผู้ใหญ่เลย ก็ซึ่งแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าแต่ความจริงอ่ะถ้าให้ดีคือยุคผมมันโชคดีด้วยคือช่วงนั้นหมากรุกไทยบูมนะ บูมกว่าหมากรุกสากลคือเล่นรุ่นเด็กนี่ก็คือมีรางวัลด้วยนะเยอะด้วยนะ ก็ถ้ามีให้แบกคือมีให้เล่นตามรุ่นมันก็คงจะดีกว่านั่นแหละเพราะว่า ก็จะมีกำลังใจในการเล่นนะครับไม่ใช่แบบโอ้โหเล่นเจอแต่ตัวตึงนะมันก็ จะชนะยังไงใช่ไหมครับก็ต้องแพ้อย่างเดียวอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเกมนี้อาจจะไม่ได้เดิน 100% มากแต่ก็ดูเราน่าจะจบแล้ว นะครับก็เดินม้ามังกรนะเดินม้าซ้ายซึ่งเป็นรูปที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็เดินได้ฮะเพราะว่า โอเค กิน ตรงนี้ นี่น่าจะชนะเรามั้ง เขามีแท็กติกนะที่จะสวนเราจะต้อง convert ให้มันง่ายกว่านี้นะ กินเรือกินลูกโอ้ not so easy นะมากินเรือกินลูกคุณลบ มากินแล้วกันนะครับมากินได้เรือมาวาง นะครับ เรือกินผมได้ขุดลบตรงนี้โอเคเรียบร้อยนะครับติดแท็บนะครับ ผมวางกับดักซ้อนกับดักนะ ความจริงกินเรือเฉยก็ได้นะครับแต่ว่าก็ นี่ก็ง่ายๆดีนะเรืออะไรง่ายดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะส่วนการไปซ้อมตามซุ้มนี่ผมมองว่า ไม่ได้ ให้เขาแก้มือสักหน่อยเนาะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เวลาเราซ้อมตามซุ้มเราก็เจอคนเดิมๆมันก็เป็นการจับทางกันว่าคนนี้เดินอะไรมากกว่านะมันไม่ได้เป็นความเก่งแท้จริงต่อให้เราชนะเขาได้นะครับมันก็เป็นแค่การที่ว่าเราแค่แก้เรื่องนี้ของเขาได้เฉยๆนะครับ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเจอคนที่หลากหลายนะเจอผู้เล่นที่หลากหลายเจอผู้เล่นทุกแบบนะครับแล้วเราก็จะได้จดจำว่าเขาบุกเรายังไงเขาตั้งรับเราอย่างไรนะครับแล้วเราจะได้ดีก็ดีก็ก๊อปปี้นำมาใช้ไม่ดีก็ไม่เอามาใช้นะครับมันก็เท่านั้นเองเนาะ อย่างเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็ก้าวร้าวได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าขุนวังในเหมือนกันไม่มีเรือ AI ไม่มีเรือที่จะมาสอกตรงนี้แล้วลอยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยสีขาวก็จะเล่นง่ายกว่านะครับอันสีขาวก็จะได้เปรียบแล้วอันนี้คือแบบชัดเจนเพราะคุณอยู่ในโซนพื้นที่อันตรายใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นแบบถือว่าแก้ตำรารุ่นเก่าๆเลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ยแทงไปก็แทงมาเนาะ โอเคเนาะ ก็แทงไปแทงมา ก็แทงอยู่ดีแหละครับเพราะว่า ก็ดูหน้าแทงเนาะ อะไรอ่ะโอ้เขามีแต้มพิสดารพันลึกเยอะเนาะเราก็ผูกไปก่อนนะครับเพราะเราไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> เพราะถ้าเหวี่ยงมาเราก็มาจับได้เนาะไม่มีอะไรหรือว่ากินแล้วมาจับก็ everything is okay หมดเลยนะครับ อ๋อเขากะว่าเดี๋ยวเรากินตรงนี้แล้วเดี๋ยวกันลุกข้างเนาะ ไม่มีอะไร น่าสนใจนะ ไอเดียของเขาคืออะไร ผมงงมากเลยนะผมงงไอเดียเขานะ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรผมว่า ผมว่าเรือกดเขาก็ไม่น่ามีอะไรผมยังทำอะไรเขาไม่ได้เนาะ ผมถอยม้ามาแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมยังคิดอะไรไม่ออกครับ <laughs> คือผมจะเล่นหลักการทั่วไปแล้วกันนะครับพอดีไม่ได้เล่นหมากรุกไทยนานนะลืมอาจจะจำล็อกได้แหละแต่ว่า อาจจะแบบไม่เล่นบ่อยนะ อันนี้เราน่าจะเดินเลยดี ถ้าถอยมาแล้วกันนะเข้าสู่ center ครับหลักทั่วไปแล้วกันนะครับน่าจะชัวร์สุดแล้ว แล้วก็ปูคู่ไปก็ชูชี more than enough นะครับ compensation นะครับสำหรับการที่เราเสียโคนเนาะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวเขาก็ดูเตี้ยๆติดๆนะครับไม่น่า จะดีนะ มายกตัวนี้เขาแทงเนาะงั้นผมไปทางนี้แล้วกันนะครับก็ง่ายๆเนาะ โอเค ทำอะไรเอ่ย ผมต้องเอาเม็ดขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ ผมน่าจะต้องเอาเม็ดขึ้นแต่ว่าผมขึ้นไม่ได้เนาะเพราะว่าผม มีปัญหาอยู่เล็กน้อยเนาะผมเอาเรือมากันไว้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะโอเคตรงนี้เขาจะแหกแล้วเราก็ปิดไว้นะครับไม่มีอะไร หมากรุกเป็นต่อแล้วก็ต้องพยายามเล่นข้างเดียวครับ ต้องเอาเปรียบอะครับอันนี้นะฮะอันนี้ผมไอเดียต้องเม็ดขึ้นใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมส่งโคนขึ้นไปนะครับแล้วก็เม็ดขึ้นร้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษนะครับอย่าบอกว่าผมเก่งเลย มันเป็นการเดินไปเรื่อยๆ โอเคตรงนี้ก็โอเคสบายนะก็กู๊ดนะใช่ไหมสบายนะ convert ง่ายๆนะ ก็เวลาเป็นวิธีตีผู้เล่นเรตติ้งวันช่วง range 1,300 ถึง 1,500 นะครับก็ ใช้หลักการทั่วไปก็สามารถชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นระดับ 1,700 ขึ้นไปเนี่ยที่เริ่มมีฝีมือระดับเซียนแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้แต้มที่ยากขึ้นโอเค อันนี้เป็นลักษณะ long plan นะครับซึ่งจะคล้ายๆกับ การเล่นหน้า queen ของหมากรุกสากลเนาะ ใช่ ซึ่งจะ อันนี้จะไม่ใช่ attacking game แบบหน้า king แบบหมากรุกสากลหมากรุกสากลที่ โอเคอันนี้เหมือนเล่นหน้า queen เลยค่อยๆเบียดเข้าไปนะครับ เบียด positional ตัวนี้ได้เปรียบนะเม็ดตัวนี้มีค่า 1.7 ผมเบี้ยตัวละ1แต่ว่า2ตัวนี้เหมือน2แต่ตัวนี้มันสูงมากนะครับมันเหมือนกับเป็นแทนตัวเม็ดได้เลยเนาะมันกึ่งๆว่าผมเป็นต่อ2เบี้ยด้วยซ้ำนะครับใน position โอเคนะจะกินหรอไม่ให้หรอกครับ จริงๆผมไม่อยากเอา2เบี้ยแลกกับม้านะเพราะว่าผมมองว่าเบี้ยของผมจะหงายเป็น 1.7 3.2 ตัว 3.4 ม้ามันแค่3นะครับจะได้กำไร 0.4 แต่ว่าโอเคตำแหน่งนี้ผม มันเดินยากเนาะถ้าเกิดว่ามัวแต่ผูกโอเค ผมก็ ตัวนี้เนี่ยนะครับวิธีคิดนะผมรู้ว่าเขาจะตัดเนี่ยหัวโคนขึ้นนะครับเห็นไหมเพราะว่า เราจะได้เพราะโคนมันแค่3เนี่ยครับจะได้กำไรเยอะๆนะครับนี่ครับเราก็ ผูกไว้นะครับเราก็ผูกไว้อีกนะไม่ให้กิน2แล้ว ตอนแรกพลาดไปเล็กน้อยนะเผื่อให้เขากิน2ได้นะแต่เขาจะกินแต่เขาก็คงแพ้อยู่ดีแหละต่อให้กินไปมันก็ มันไม่ไหวแล้วนะโอเค เขาขยับมาไม่ได้นะ จับมาอีกละ เขามาถอยเนาะ มาจับ ผมอาจจะ น่าจะได้เปรียบมาก น่าจะ GG แล้ว หงายแล้วครับถ้าหงายเขากินม้าเนาะ กินม้าหัวเรือกินม้ายกจับนะครับผมกินเรือ เขาก็เอาม้ากินเรือลุกผมก็ขุนติดเนาะ ขุนติดเขาก็ม้าถอยก่อนนะหงายกินม้าเรือกิน ม้ายกเรือกิน ขุนลุกขุนติดม้าไม่ถอยม้ากินเรือติดม้ากิน ก็น่าจะชนะเอ็นเกมนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปเดินให้หมากมันวุ่นวายอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าแค่เบียดเบียดเราก็ชนะแล้วนะครับ อ๋อผมลืมแท็กติกไปนะแต่นี่ผมพลาดนะเขากินมาได้ <laughs> พลาดไปนิดหน่อยครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ gmwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจที่จะ เรียนหมากรุกไทยนะครับก็สามารถมาลงคอร์สเรียนเป็นใน Facebook กลุ่มปิดได้นะครับกับผมนะครับมีม้าขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลาง ส่วนหมากรุกสากลก็จะมีคลิปดูย้อนหลัง E4 นะ ซึ่งใกล้จะครบแล้วสามารถลงดูย้อนหลังได้แล้วส่วน D4 นี่เพิ่งเริ่มนะถ้าท่านใดไม่ติดใจก็ ค่อยๆก็มาลงได้เราเดี๋ยวคลิปเราก็จะค่อยๆอัพเพิ่มทีละสัปดาห์สัปดาห์นะครับ ส่วนอนาคตก็จะมีคลิปเกี่ยวกับหน้ารับหน้าควีนรับหน้าคิงสีดำที่แบบเราจะคัดมาว่าในยุคนี้อะไรที่มันเล่นแล้วมันโอเคได้นะครับแต่ส่วน Secret Sauce นี่ก็คงจะต้องมาเรียนกันส่วนตัวกันนะครับที่โรงเรียนนะถึงจะบอก <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ